เราเข้าสู่คนถัดไปนะฮะคู่นี้
เอาสักหน่อยไหมปอน
อ่านชื่อยังไงดีวะเนี่ย
ปืนเกรียน
LS ใช่ป่ะ L86 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ๋อไม่ใช่นี่หว่ามัน SRPD
พีดี
ของผม
ดูปืนดูปืน
แต่ปอนทิ้งปอนโยนทิ้งไปแล้วนะฮะ
มา เออ
นะฮะทางฝั่งของ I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  จุดจุดจุด I จุด I จุดจุดนะฮะมาพร้อมกับคริสวีคู่ใจกับมุมฟังเสียงนะฮะ ดูสิว่าทางฝั่งแดงจะทำอย่างไร ทำไงถึงได้ test เข้าห้องให้ทันได้ test ครับผมเดี๋ยวเราจะมีการเปิดห้องเรื่อยๆนะฮะตอนนี้คิว test เหลืออยู่แค่2คนเท่านั้นหลังจากที่ test 2คนนี้จบปุ๊บเราจะเปิดห้องและ test รอบถัดไป ดึม
อยากเห็นพี่ไบร์ท test คนอ่ะ
ดึม ดึมดึมโอ้
เอออยากเห็นพี่ไบร์ท test คนสักคนหนึ่งอะตาหน้ารอบแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออ สักคนได้ไหมพี่ไบร์ทสักคน
เอางั้นเลยเหรอ
ภาคตัวเองภาคเองตัวเองเล่นเองอะพี่
เออหัวแคนต้องโชว์หน่อยแล้วสักคนหนึ่ง
ภาคเองเล่นเองอะ
ใช่พักเองเล่นเอง
โหกูจะมีสมาธิเล่นไหมเนี่ย
พอโตอ้วนเกินแดกเยอะ
เดี๋ยวผมไปแล้วครับ
โอเคฮะ
เจอกันเนาะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหคิดวีคิดจะวัดอ๋อเจาะแกจะพูดว่าอักแต่ไม่ใช่ คิดวีคิดวีกับ RPD ยังไงฮะจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
โอ้
ยปอน
ย
เรียบร้อย
ยิงไม่โดนไงประเด็นน่ะโถ่เอ
ถ้าลั่นเร็วกว่านั้น้
สาย
ย
นะ
สายมากเลย
โถ่เอ้ย
ปืนนี้ไหมปืนนี้ไหม
นะพี่ไอ้ แต่เขาได้เยอะแต่เขาได้เยอะ
อ่ะ มีตรงนี้มีของเล่นให้มี RB 454 S 8 M บวก Scope PBAC เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวสิเดี๋ยววะ มัชชะมัชชะ เอาแล้ว โอ้ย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  มุกนี้โดนหลอกง่ายนะฮะ พออีกฝั่งแดงหลบมุมไปฝั่งน้ำเงินก็จะดันนะฮะ
ขอจบไวๆอ่ะ
คิดง่ายๆแม่
เอ๊ะ
น่าเสียดาย
ทนายอะไรปะทนายเก็บเสียง
XM 2010 ครับผมจำเสียงนี้ได้ ผมคุ้นเคยกับปืนนี้ดี
อะไรวะ
เออปอนเล่นปืนนี้แหละ
ยัง
เรนเจอร์นะ
Rank Master
หนวกหู
เอาแล้ว OA ปะทะ Super V Copper Breaker
วานนี้ก็รู้จุดเลย
คนหมดสร้างใหม่ครับเดี๋ยวเราสร้างใหม่ รอรอบหน้านะจ๊ะรอรอบหน้า
มีพวกไปทำอะไรวะ
เอาไปฟาดเอาไปฟาด
ไม่ก็หรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้
เอา
ย เอางงยังเดินวนอยู่
งงงงงง
ตั้งหลักตั้งหลักถอยไปตั้งหลักเอาหายังหาอยู่ เอ้ยได้ยินเสียงหรือเปล่าฟังเสียงเป็นไหมยังไง อ้าว ไอ้ เรียบร้อยจังหวะนี้เอาแล้วไล่ไม่ได้ระเบิดแตกเกมจบนะมึงแตก
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อ้าาว
อ้าวอ้าว
ตายสถานเดียวค่ะ
เตรียมออกห้องแล้วกู
ตายสถานเดียวค่ะ
เฮ้ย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 ยิงเกาะห่างได้เลย
พลาดแล้ว
โอ้ยจริงๆจริงๆเมื่อกี้มันควรจะทำอย่างนั้นเลยกูคิดอยู่
ใครคิดผมเป็นผมนะ
แต่ปอนวิ่งกลับบ้านดิ
ขวัญลงแล้ว อ่า
เฮ้ยอย่าตามมาดิ
อ่า
วิ่งกลับบ้าน
อ่
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
า อ่าเรียบร้อย
ออกห้องกันเถอะ
game over เจอกันคนถัดไป